แรกเข้ายุทธจักรกับ หก สกิลที่เหล่าจอมยุทธต้องมี สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็มีสาระสำคัญสำหรับเหล่าจอมยุทธที่กำลังเริ่มต้นท่องยุทธจักรว่าด้วยเรื่องสกิลสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นเล่นเกม 9yin ที่เราต้องใช้เอาตัวรอดใช้ลงดันที่มันจำเป็นจริงๆ ซึ่งก็มีทั้งหมด หก สกิลด้วยกัน และผมได้ทำการวิเคราะห์และเรียงลำดับตามความสำคัญของสกิลมาให้แล้ว จะมีสกิลอะไรบ้างนั้น เรามารับชมพร้อมกันเลยครับผม สกิลที่ หก รัศมีพุทธกิมเต้ง เป็นสกิลในชุดวิชาฝ่ามือเทียนกังของสำนักงอไบซึ่งใน patch นี้สามารถทำรีเมคได้ และถือว่าเป็นสกิลสำนักที่ โอ พี ที่สุดตั้งแต่อัป patch มานะครับ ถือว่ามีครบเครื่องเลยนะ ทั้งโจมตีและป้องกันในสกิลเดียวนะครับ เอาละครับ เราไม่ได้จะพูดถึงวิชาของฝ่ามือเทียนกังทั้งหมด แต่เราจะพูดถึงท่ารัศมีพุทธกิมเต้ง ซึ่งเป็นท่า ultimate ประจำชุดวิชานี้ แล้วทำไมเราจำเป็นต้องมีมันน่ะเหรอคำตอบก็คือเมื่อใช้สกิลนี้นะครับ มันสามารถป้องกัน damage ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลสี่นะครับ และสามารถทำได้ถึงแค่ขั้นสี่เท่านั้น สายลงดันนี่ห้ามพลาดเลย เพราะว่าสกิลเนี้ยสามารถใช้ buff ป้องกันให้เพื่อนได้นะครับ และการที่จะได้มานั้นต้องนำตำราสำนักงอไบที่ได้จากกิจกรรมชิงตำรามาแลกที่ เอ็น พี ซี ชิงตำราเท่านั้นนะ เพื่อเปิดสุ่มตำราสกิลนั่นเอง และอีกทางเลือกก็คือการซื้อขายกับผู้เล่นในเกมครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกไปทำกิจกรรมนะ สกิลที่ห้า โพธิสัตว์เมตตา เป็นสกิลในชุดวิชาหมัดอรหันต์เป็นวิชาสายยุทธจักรไม่มีในวิชาสำนักนะครับ สกิลโพธิสัตว์เมตตาเป็น buff ป้องกันของวิชาหมัดอรหันต์ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องการเพิ่มพลังป้องกันภายในและภายนอกให้แก่ผู้เล่นนะครับ เมื่อปัดป้องสำเร็จ จำนวนขั้นยิ่งสูง stack ก็ยิ่งมากตามไปด้วย และทำไมเราต้องมีสกิลนี้ นั่นก็เพราะว่าเวลาไปทำกิจกรรมหรือไป พี เค กับใครเนี่ย เราอาจจะถูกโจมตีหรือยิ่งเป็นกิจกรรมชิงตำราเนี่ยอาจจะโดนปล้น โดน พวกที่กันตำราอยู่ตีเอา สกิลนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเพราะว่ามีค่าป้องกัน เพิ่มให้เรานะครับ หลังจากที่เราป้องกันสำเร็จนะฮะ ก็อาจจะยื้อเวลาให้เราหนีได้นะ สำหรับวิธีจะได้รับสกิลนี้ เราต้องมีชิ้นส่วนมีดเสียหายซะก่อนนะฮะ ที่ได้จากการลง dungeon จากนั้นนำไปแลกชิ้นส่วนคัมภีร์หมัดอรหันต์สิบเล่ม กับยอดคนเร้นลับที่เมืองเฉิงตู พิกัด แปดสามสี่ห้าแปดแปด แล้วก็นำชิ้นส่วนหมัดอรหันต์นะครับ ที่เป็นแลกมานะ มาแลกม้วนสุ่มวิชา กับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่สองนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เราต้องมีชิ้นส่วนวิชาให้ครบสิบเล่มด้วยนะ ถึงจะแลกได้ สกิลที่สี่ แสนพรากยากพบ เป็น buff ป้องกันของสกิลในชุดวิชาแทงลาจากของสำนักง้อใบอีกแล้วครับผม สกิลนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการช่วยเพิ่มความโกรธให้กับผู้เล่นไวขึ้น ซึ่งมันค่อนข้างดีกับคนที่ใช้สกิลที่ต้องเน้น ulti เยอะๆ สกิลนี้จะแสดงผลก็ต่อเมื่อเราป้องกันได้นะครับ วิธีที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของผู้เล่นด้วย เช่น เวลาเราประลองอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องการโกรธให้ไวขึ้น เพื่อที่ใช้ ulti เร็วขึ้นนะครับ หรือเวลาเราไปเคลียร์มอน เวลาลง dungeon อาจต้องใช้โกรธเพื่อใช้สกิลบางสกิลนะครับที่มันจำเป็นจะต้องมีโกรธนะครับ แต่ก็ ถือว่าเป็นสกิลที่ต้องมีติดตัวไว้อยู่ดี และการจะได้มาของสกิลนี้ก็ต้องนำตำราจากกิจกรรมชิงตำราสำนักไปแลกหรือซื้อขายกับผู้เล่นเท่านั้นครับ สกิลที่สามจักรจันทองลอกคราบ เป็นสกิลยอดยุทธจักรและเป็นสกิล ไอ ซี ยู ที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับจอมยุทธทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่นี่มันควรมีไว้สกิลเนี้ย เพราะสกิลนี้สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องรอเวลากลับปานหรือว่ารอเวลา cooldown นั่นเอง แต่ก็ต้องแลกด้วยการเสียค่าโทสะนั่นเองครับ เมื่อใช้จะส่งผลให้เราหลุดจากกระบวนท่าโจมตีของคู่ต่อสู้ หรือการโจมตีของ monster ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกท่า ที่เป็นตัวแดงนะครับ อันนี้จะหลุดไม่ได้ หรือว่าหลุดหลุดมาแล้ว แต่อาจจะโดนสกิลนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โดนเอฟเฟกต์ของสกิลนั้นอีกครั้งหนึ่งครับผม เช่น พวกเบิกไทเก๊ก หรือว่า ท่าของดาบเก่า หรือป้ายอัคคีนะครับ พวกนี้ หลุดมาแล้วอาจจะโดนสกิลเพิ่มได้อีกนะครับ ก็จะติดสถานะอีกต่อไป ซึ่งสกิลเนี้ยยิ่งขั้นสูงเวลา cooldown ของสกิลก็ยิ่งลดลง เป็นสกิลหนีตายอีกสกิลหนึ่งที่ควรหามาไว้ใช้ และแน่นอนครับวิธีได้มานั้นก็ยากสุดๆ ซึ่งต้องไปลง dungeon สนธยาหรือป้อมเม่งเขียว หรือลงกิจกรรมนักฆ่ายุทธจักร เพื่อสะสมแต้มไปแลก หรือจะรอซื้อขายกับผู้เล่นก็ได้นะสำหรับจอมยุทธที่ขี้เกียจจะไปหา หรือไปลง dungeon เอาเองนะอันนี้ก็ต้อง มีทุนสักนิดหนึ่งนะครับผม สกิลที่สอง หนึ่งโจมตีกลับ เป็นสกิลในชุดวิชากระบี่เทียนหยาของหมู่ตึกบัณฑิต สกิลนี้เป็นอีกสกิลที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสายบวก สายลงดัน หรือสายแฟร์เฮ้ยเกี่ยวไหมเนี่ย พอสกิลนี้มีโอกาสช่วยฟื้นฟู mana ให้เรา เมื่อทำการป้องกันสำเร็จ ยิ่งขั้นของสกิลสูงเท่าไหร่ ค่าฟื้น mana ยิ่งสูง เวลายิ่งเยอะตามไปด้วย หมดปัญหาเรื่อง mana หมดเวลาลงดัน สกิลนี้ก็เหมาะสำหรับเหล่าจอมยุทธที่ใช้ mana เยอะเหมือนรถส้นน้ำมันนะครับ สำหรับวิธีที่จะได้มาก็เหมือนเดิมครับ ได้จากตำราจากกิจกรรมชิงตำราสำนัก ไปแลกหรือ ซื้อขายกับผู้เล่นเท่านั้น สกิลที่หนึ่ง อาชาทยานฟ้าและสามห่วงร้อยจันทร์ เป็นสกิลในชุดวิชากระบี่ไทเก๊กของสำนักบูตึง โคตรแมลงสาบยุทธจักร ซึ่งสองสกิลนี้จะขาดสกิลใดสกิลหนึ่งไปไม่ได้เลย เพราะมันต้องใช้ร่วมกันครับ สกิลอาชาทยานฟ้านั้น เมื่อใช้แล้วจะทำการสลับ mana เป็นเลือด สลับเลือดเป็น mana เวลาใช้ต้องดูให้ดี ว่าเราจะใช้เพื่อฟื้นเลือดหรือเพื่อ mana หลายคนตกไม้ตายเพราะสกิลนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน ส่วนสกิลสามห่วงร้อยจันทร์เป็นสกิลใช้ฟื้นฟู mana นี่คือสาเหตุที่ทำให้สองสกิลนี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ครับ ผมต้องจัดหมวดหมู่ให้มันเป็นสกิลเดียวกัน และอยู่ในลำดับที่หนึ่งของสกิลที่ควรมีไว้นั่นเองครับ ส่วนวิธีที่จะได้มานั้นก็เช่นเคยครับผมนำตำราจากกิจกรรมชิงตำราสำนักไปแลกหรือซื้อขายกับผู้เล่นเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ หก สกิลที่เหล่าจอมยุทธควรมี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อจอมยุทธทุกท่าน และผมจะคอยนำคอนเทนต์ดีๆ หรือข้อมูลดีๆ แนะนำต่อ ก่อนจากกันคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดแชร์ให้จอมยุทธท่านอื่นด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ไม่ใช่ม้าไม่ใช่ช้าง แต่ว่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดี